พระเอกอะครับ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นพระเอกนะ ผมเป็นนักแสดงมากกว่านักแสดงที่ได้รับบทบาทอะไรก็ได้ เสื้อหนังร้อนมากในเมืองไทยไม่เหมาะเลยแต่ว่ามันหล่อจริงๆซิกแพคเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดว่า ถ้ามีแล้วมันจะเท่ ไบเกอร์ในมุมมองของผมเรานับรวมทุกคนที่ชอบในโลกของสองล้อก็คือชอบความอิสระ เป็นตัวของตัวเองระหว่างทางมีอะไรที่มันน่าสนใจก็เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆการเดินทางคือมันเป็นรางวัลกำไรชีวิตอย่างหนึ่ง มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เจออะไรที่มากกว่าที่เราอยู่เหมือนกับกบในกะลาเราได้เปิดโลกกว้างออกไป รางวัลมันก็คือ สิ่งตอกย้ำความสำเร็จอย่างหนึ่งเป็นของขวัญเป็นกำลังใจเป็นสิ่งที่ทำให้รู้ว่าสิ่งที่เราได้ตั้งใจทำมาเนี่ยมีคนให้ความสำคัญ ชีวิต ชีวิตก็อยู่ที่ว่าเราจะจะใช้มันไปในรูปแบบไหนเราเป็นคนกำหนดทุกอย่างเองถ้าเป็นชีวิตของเราเองนะครับ